สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อผมกับบ่าววีครับผม อยู่กับช่องบ่าววีฟรีสไตล์ครับ มื้อนี้ลมก็ยังแฮงคือเก่าครับพี่น้อง มาครับ ได้นี่ครับ ซุบผักติ้วครับพี่น้อง ผักติ้วช่วงนี้กำลังป่งนะครับ เอามาเป็นใบครับ มันบ่ทันเป็นดอก ส้มไปรวย ซุบผักติ้วใส่กับป่นปลาครับ มีส้มผักนำครับพี่น้อง ส้มผักบั่วใส่กับบักเขือคืนครับ บักเขือคืน มีบักลูกโดดครับ กินนำ โอ้ ลมแฮงอีหลีครับพี่น้อง มาครับ กับข้าวเหนียวแซ่บๆ นำกัน มื้อนี้ครับ จักหยังตกแหน่ ลมพะโลพะงาน มาครับ มา เพิ่นบ่ได้ใส่วุ้นเส้นครับมื้อนี้ ปกติเพิ่นสิใส่วุ้นเส้นนะ ซุบผักติ้ว ผักกับผักหน้าเฮือนนะครับ แซ่บ ส้มผักบั่วคั้นใหม่ๆ เพิ่นสิใส่บักเขือคืนนำครับ บ้านผม ยายเป็นคนคั้นครับ ผักติ้วอ่อนกำลังออกครับ ดอกบ่ทันมี บักเขือครับ แซ่บพะโล้พะงานครับ อาหารบ้านเฮา ตอนนี้ผักติ้วก็สิออก เขียดน้อย ผักนางส้มนางขมครับ หลายแนวพี่น้อง ผักขาวฟัน เบิ่งพี่น้อง คักๆ ยุบส่วน อื้อหือ เอาบ่ครับ มันหมกหอยหนาม เอาอีกจักคำครับ แซ่บ <coughs> โอ้ย เผ็ดเลยครับพี่น้อง ใส่ลูกโดดลงหลายครับ ลงตัวนะครับ จั่งใดก็ได้ สุดยอด เสียดายครับ สวดมันเนาะ อิ่มเลยครับ ซุบผักติ้วครับมื้อนี้ ซุบผักติ้วใส่กับส้มผักบั่วครับ มีบักเขือคืนใส่มานำพอดี อร่อยพี่น้อง แซ่บ จนสิบ่มีหม่องใส่แล้วครับ ถือว่าก็เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ อาหารตามฤดูกาลของภาคอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี่ก็ฝากช่องบ่าววีฟรีสไตล์เด้อครับ ฝากคลิปบ่าววี ฝากทุกอย่างที่เป็นบ่าววีฟรีสไตล์ ให้พี่น้องซอยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแน่ จะได้มีกำลังใจดีๆ ในการเฮ็ดคลิปเพื่อพี่เพื่อน้องสู่ผู้สู่คน กราบขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังแรงใจที่มีให้ ลมแฮงครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลาย พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ บ่าววีขอขอบคุณหลายๆ ครับผม